เก็บหลักฐานค่ะ รอบนี้มา ปลูกอะไรบ้าง พุดบุญรักษาค่ะ พุดบุญรักษาหรือพุดดอกปีบเนาะ กลิ่นหอม ดอกเป็นช่อเหมือนดอกปีบ เหมือนดอกเข็มอย่างนั้นนะคะ สวยเนาะ ป้าส้มเห็นแล้วชอบก็เลยซื้อมา อีกต้นหนึ่งก็ Happiness ค่ะ Happiness บางคนก็เรียกว่า อะไรนะ สีชมพู ป้าส้มก็ซื้อมาปลูกให้มันครบ3สี ก็คือ Happiness สีชมพู แล้วก็มีมิกกี้เมาส์สีส้ม ช่วงนี้ออกดอกแบบโอ้โห เห็นไหมคะ ต้นนี้อีก ความดกอลังการมาก มิกกี้เมาส์ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวพาไปดู สีเหลืองนี่ ไม่ค่อยงามค่ะ เพราะว่าป้าส้มปลูก ข้างกอไผ่เลย สู้กอไผ่ไม่ไหว ทองอุไรป้าส้มก็มีครบ3สีเนาะ สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีชมพู พริกนี่ก็เพิ่งซื้อมาปลูกค่ะ พริกหนุ่มขาว ลุงขวัญชอบกิน ป้าส้มก็เลยซื้อมา3ต้น มีดอกมาพร้อมต้นงามงาม เขาขายถูกมากเลยค่ะ ถุงละ7บาทเองอ่ะ นี่ป้าส้มซื้อ3ถุง20บาท ติดดอกมาพร้อม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือเปล่านะ คอยดูกัน เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งที่ปลูกรอบนี้ นี่ค่ะ มันปู อยากได้มานาน แวะร้านต้นไม้ร้านนี้ โอ้ย มีต้นไม้เยอะ เดี๋ยวไว้ช่วงฤดูการเพาะปลูกก็ต้องแวะต้นนี้อีก เอ้ยไม่ใช่ แวะร้านนี้เนาะ มันปูเป็นผักกินใบค่ะ เป็นผักยืนต้น โอ้โห เพลี้ย เพลี้ยมาเลย เป็นผักยืนต้นค่ะป้าส้มชอบ เป็นผักได้เป็นไม้ยืนต้น คือมันทนอดทนเราไม่ต้องรดน้ำบ่อย ถ้าเราปลูกแล้วเขาติดดีแล้วก็ ปีสองปีก็ปล่อยได้เลยค่ะ ป้าส้มพยายามจะหามาปลูกผักยืนต้นทั้งหลาย ไปแล้วค่ะรีบวันนี้รีบวันนี้ใช้เวลาแบบ เย็นย่ำค่ำแล้วลุงขวัญเก็บของแล้ว ป้าส้มก็จะต้องไป อาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ